สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่นำเสนอข่าวสารต่างๆทั่วทั้งประเทศนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศของเราทางทีมข่าวของเรามีการลงพื้นที่ทำข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อนำมาสู่การแก้ไขสำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ ที่สำนักงานพรรคประชากรไทยหมู่บ้านศรีวราซอยศรีวรา 21 ถนนศรีวราแขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครได้จัดทำบุญพรรคประชากรไทยครบรอบ 41 ปีก่อตั้งพรรคประชากรไทยโดยมีนายสุมิตรสุนทรเวชประธานพรรคประชากรไทยนายคณิตศรสมมลวนหัวหน้าพรรคประชากรไทยพร้อมด้วยนายไตรเทพรัตนาจารย์หัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินมาร่วมแสดงความยินดีและสมาชิกพรรคจากทั่วประเทศเข้าร่วมงานส่วนภายในงานนายสุมิตรสุนทรเวชประธานพรรคประชากรไทยได้นำพวงมาลัยมากราบไหว้พระพุทธรูปและรูปปั้นเสด็จพ่อร.5ที่ประดิษฐานในสำนักงานพรรคประชากรไทยต่อจากนั้นได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน10 รูปจากวัดเทพลีลามาประกอบพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับพรรคประชากรไทยและผู้ร่วมงานหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์ก็ได้มีการถวายพระทหารพร้อมสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ด้านนายคณิตศรสมลวนหัวหน้าพรรคประชากรไทยกล่าวถึงว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 41 ปีของพรรคประชากรไทยทางพรรคได้ทำบุญเลี้ยงพระเพลโดยมีพี่น้องชาวพรรคประชากรไทยและเพื่อนสนิทมิตรสหายได้เข้าร่วมทำบุญและมาแสดงความยินดีกับพรรคประชากรไทยที่ครบรอบ 41 ปี
สำหรับเรื่อง การส่งผู้ว่ากทมนะครับทางพรรคประชากรไทยตอนนี้ก็ได้เตรียมนะครับ คณะทำงานไม่ว่าคณะทำงานของผู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นทีมสกนะครับตอนนี้เราเตรียมการที่ จะเปิดตัวนะครับหลังจากวันที่22นะครับก็คิดว่า ตอนนี้เกือบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นขอฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายนะครับที่ ยังเคารพรักพรรคประชากรไทยนะครับซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่นะครับพรรคนี้ก็เป็นพรรคที่เดินทางสายกลางนะครับเป็นพรรคที่เดินทางสายกลางนะครับพรรคนี้ไม่มีศัตรูกับพรรคการเมืองไหนนะครับเราจะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อปากเพื่อท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับเราไม่มี แยกสีไม่แยกศาสนานะครับพรรคนี้จะเป็นพรรคหนึ่งที่จะเป็นทางเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับซึ่งเป็นวันดีวันครบรอบ 41 ปีของพรรคประชากรไทย ผมในนามหัวหน้าพรรคก็ต้อง ขอกราบฝากพรรคประชากรไทยไว้ ในอ้อมอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณ
เจ้าหน้าที่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 คลองท่อม อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เตรียมความพร้อมสถานที่โรงพยาบาลภาคสนาม หลังจากที่จังหวัดมีนโยบายใช้พื้นที่ค่ายร15,001 เป็นโรงพยาบาลภาคสนามจำนวน 250 เตียง รองรับผู้ที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อเฝ้ารอดูอาการเป็นเวลา 14 วัน พันเอกโกเมศ กลั่นตะผ่องใส ผบ.พันร15,001 เปิดเผยว่าหลังจากที่จังหวัดมีแผนใช้พื้นที่ภายในค่ายร15,001 อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่เป็นโรงพยาบาลภาคสนาม ก็ได้มีการจัดเตรียมความพร้อมสถานที่ไว้แล้ว และก็ต้องมีการเตรียมมาตรการที่รัดกุมเนื่องจากในค่ายก็มีครอบครัวของทหารอยู่หลายครอบครัว รวมทั้งชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงยังคงมีความกังวลในเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตามการที่จะเปิดโรงพยาบาลภาคสนามนั้นเป็นเพียงนโยบายของทางจังหวัดจึงไม่ได้มีการดำเนินการทันที จะต้องรอให้กระทรวงกลาโหมอนุมัติและสาธารณสุขสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์และบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งนี้จากการพูดคุยอีกหลายขั้นตอนในการซ้อมเตรียมแผนความพร้อมร่วมกับทางจังหวัดกระบี่อีกด้วย นายชัยวุฒิบัวทอง นายอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยประมงอำเภออ่าวลึก ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ อส.และหน่วยกู้ชีพกู้ภัย ได้ลงพื้นที่ริมชายฝั่งบ้านคลองแรดหมู่ที่ 5 ตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก หลังรับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบซากปลาโลมาตายเกยตื้นบริเวณริมชายฝั่ง เบื้องต้นคาดว่าเป็นโลมาหลังโหนก ยังไม่ทราบเพศ วัดความยาวประมาณ 2.50 เมตร น้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม สภาพผิวหนังถลอก เริ่มส่งกลิ่นเหม็น คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่อส.และกู้ภัยนำซากขึ้นฝั่งนำไปส่งที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งอันดามันจังหวัดภูเก็ต เพื่อผ่าพิสูจน์ซากหาสาเหตุการตายต่อไป นายชัยวุฒิเปิดเผยว่าจากการสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงทราบว่าเมื่อวานนี้พบโลมาชนิดเดียวกันประมาณ 3 ตัว เวียนว่ายบริเวณชายฝั่งใกล้จุดเกิดเหตุ จากนั้นก็ได้หายตัวไปจนกระทั่งวันนี้มาพบเป็นซากลอยเกยตื้นบริเวณดังกล่าว นับเป็นครั้งแรกที่พบโลมาตายในพื้นที่อ่าวลึก ซึ่งหลังจากนี้จะต้องมีการรอผลผ่าพิสูจน์ของศูนย์วิจัยว่าเป็นโลมาชนิดใดและตายเพราะสาเหตุใด ที่แผงรับซื้อขายทุเรียนโซน A1 ตลาดผลไม้เนินสูง อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นายวิทุรศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าทำการตรวจสอบแผงรับซื้อผลไม้ ผู้ประกอบการที่เปิดแผงรับซื้อทุเรียน หลังจากมีพ่อค้าคนกลางที่มาซื้อทุเรียนไปจำหน่ายต่อ เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าใหม่ ให้มีการดำเนินคดีกับเจ้าของแผงรายนี้ เนื่องจากซื้อทุเรียนเพื่อไปจำหน่ายต่อ แต่พบว่าเป็นทุเรียนอ่อนด้อยคุณภาพรวมกว่า 600 กิโลกรัมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จันทบุรีและเกษตรจังหวัดได้นำอุปกรณ์ในการตรวจวัดค่าเปอร์เซ็นต์แป้งในเนื้อทุเรียนมาทำการตรวจสอบ จากการสุ่มตรวจสอบทุเรียนจำนวน 3 ลูกพบว่ามีค่าต่ำกว่ากำหนดถึง 2 ลูก พร้อมกันนี้ได้สุ่มตรวจทุเรียนในร้านพบไม่ได้คุณภาพอีกหลายลูก ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำลายทิ้ง ส่วนทุเรียนที่ถูกแจ้งความเอาไว้ร้านยอมรับผิดชอบ แต่ขอให้ผู้ซื้อนำสินค้าที่ว่าไม่ได้คุณภาพมาคืนแล้วจะคืนเงินให้ตามจำนวนด้านนายวิทุรศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยว่าเพราะความต้องการทุเรียนมีอยู่เป็นจำนวนมากของหลายกลุ่มคนทั้งในและต่างจังหวัดรวมถึงต่างชาติทำให้มีบางกลุ่มใช้วิธีการนำทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดเพื่อเป็นการหลอกลวงผู้ซื้อหรือผู้บริโภคจึงอยากให้ผู้บริโภครักษาสิทธิ์ของตนเองในการซื้อทุเรียนเช่นถ่ายภาพร้านค้าที่ซื้อไว้รวมทั้งผลผลิตที่ซื้อหลักฐานอื่นๆที่ยืนยันสถานที่ที่ซื้อซึ่งทางจังหวัดได้มีการจัดตั้งชุดเฉพาะกิจป้องกันแก้ไขปัญหาทุเรียนอ่อนหากผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมพบเจอทุเรียนด้อยคุณภาพสามารถดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ขายได้ ที่วัดถ้ำพลุตะเคียนหมู่ที่ 8 ตำบลสรุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ได้มีกิจกรรมงานประเพณีตลาดนาบุญเขต ครั้งที่ 32 ปี 2563 โดยมีร้านอาหารจากทั่วประเทศกว่า 400 ร้าน มาร่วมกันออกโรงทาน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทานอาหารฟรีตลอดงาน นอกจากนี้ในวันนี้ยังมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนหล่อองค์พระหลวงพ่อโปร่ง โชติโก หน้าตักกว้าง 9.99 เมตร สูง 11.99 เมตรซึ่งพิธีเททองหล่อจะเริ่มในเวลา 9 นาฬิกา โดยจะทำการหล่อช่วงแขนซ้ายขององค์หลวงพ่อ มีประชาชนชาวจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากในพิธีเททองหล่อช่วงแขนซ้ายขององค์หลวงพ่อ และมีทีมสื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานประเพณีตลาดนาบุญเขต ครั้งที่ 32 ประจำปี 2563 โดยจะมีร้านอาหารจากทั่วประเทศมาออกร้านกว่า 400 ร้านค้า มาร่วมกันออกโรงทานเพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทานอาหารฟรีตลอดทั้งงานในวันที่ 8 มีนาคม 2563 ตั้งแต่เวลาตี 5 เป็นต้นไปตลอดทั้งวันนอกจากนี้ในวันนี้ก็จะมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนหล่อองค์หลวงพ่อโปร่งโชติโก หน้าตักกว้าง 9.99 เมตร สูง 11.99 เมตร ซึ่งพิธีเททองหล่อจะเริ่มในเวลา 9 นาฬิกา โดยทำการหล่อช่วงแขนซ้ายขององค์หลวงพ่อ
ที่ทุกคนสามารถ รับ
ที่วัดสายสุพรรณตั้งอยู่ที่ถนนเลียบคลอง L 3-4 ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จัดให้มีพิธีวางศิลาฤกษ์พิธีตอกเสาเข็ม มงคลต้นแรก และพิธีตอกเสาไม้มงคล 999 ต้น สร้างอุโบสถ วัดสายสุพรรณ โดยมีพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานผู้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถสายสุวพันธ์เป็นประธานในพิธีได้รับเกียรติจากคุณจรุนศักดิ์สิงหเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากโดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงประธานผู้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถวัดสายสุวพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 02 533 1121 หรือ 02 533 1859 และพระมหาวินิต อาจารย์สมปนโนเจ้าอาวาสวัดสายสุวพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 086 758 5348 หรือสามารถร่วมบุญด้วยการโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดเขียนเขตโดยพระเทพรัตนสุธีสำนักสงฆ์สายสุวพันธ์เลขที่บัญชี 028 704 5314ที่บริเวณลานมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอเมืองฉะเชิงเทราดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานปิดงานมหกรรมขนมหวานอาหารอร่อยของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ 16 อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์โดยมีนางบุญมีศรีสุขนายกสมาคมธุรกิจการอาหารจังหวัดฉะเชิงเทราคณะกรรมการสมาคมผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกพร้อมนำเยี่ยมชมบูธชมและชิมอาหารคาวหวานที่ขึ้นชื่อรสชาติอร่อยที่นำมาจำหน่ายภายในงานโอกาสเดียวกันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราได้สาธิตการทำผัดหมี่ฮกเกี้ยนเมนูมงคลพร้อมแจกจ่ายให้แก่คนที่มาเที่ยวงานได้รับประทานกันฟรีอีกด้วยนางบุญมีศรีสุขนายกสมาคมธุรกิจการอาหารจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวว่าการจัดงานมหกรรมขนมหวานอาหารอร่อยและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ 16 อร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์อาหารพื้นถิ่นขนมไทยสินค้าคุณภาพที่มีชื่อเสียงของจังหวัดฉะเชิงเทราให้เป็นที่รู้จักโดยแพร่หลายรวมทั้งเป็นการส่งเสริมด้านการผลิตด้านการตลาดสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์สินค้าอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมจากโรงงานและเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของดีจังหวัดให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปพร้อมทั้งเป็นการรณรงค์สร้างกระแสการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยและปราศจากสารปนเปื้อน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายลิฟีนสาลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านเปลี่ยมตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาได้รับแจ้งจากชาวประมงชายฝั่งบริเวณอ่าวเคยระบุว่าพบโลมาเกยตื้นอยู่บริเวณชายหาดจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดแหลมสนอุทยานแห่งชาติศรีพังงาเจ้าหน้าที่ป่าชายเลนอำเภอคุระบุรีและชาวบ้านจำนวนหนึ่งเดินทางไปตรวจสอบพบว่ามีโลมาลักษณะลำตัวอ้วนขึ้นมาเกยตื้นอยู่บริเวณชายหาดด้านทิศใต้ของชายทะเลอ่าวเคยฝั่งอ่าวขามห่างจากหน่วยพิทักษ์อุทยานหน่วยเขาปากเกลียมอุทยานแห่งชาติหาดแหลมสนจังหวัดระนองประมาณ1กิโลเมตรบริเวณลำตัวด้านซ้ายมีแผลขนาดยาวประมาณ10เซนติเมตรรวมทั้งโคนหางคลีบและบริเวณใต้ท้องมีสีแดงเรื่อจึงช่วยกันประคองโลมาที่อยู่ในอาการอ่อนเพลียลงน้ำทะเล เป็นการยื้อชีวิตเบื้องต้นก่อนที่เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งและอันดามันจังหวัดภูเก็ตเดินทางมาตรวจสอบช่วยเหลือจากการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบว่าโลมาเกยตื้นเป็นโลมาลายแถบเพศเมียอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อายุประมาณ 6-10 ปีความยาวประมาณ 180 เซนติเมตรน้ำหนักราว 80 กิโลกรัมมีอาการอ่อนเพลียไม่สามารถว่ายน้ำด้วยตนเองได้ กระทั่งเวลา 12:30 น.โลมาได้ตายลงและคาดว่าเกิดจากอาการติดเชื้ออย่างรุนแรงจึงได้ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่นำไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป นายพร้อมชายสนิทวงศ์ณอยุธยานายด่านศุลกากรมุกดาหารได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มนายทุนจากไทยลาวเวียดนามร่วมกันลักลอบค้าแมสหน้ากากอนามัยโดยกลุ่มนายทุนได้ลักลอบนำแมสหรือหน้ากากอนามัยมาซุกซ่อนภายในช่องเก็บสัมภาระใต้ท้องรถยนต์โดยสารเจ้าที่ทำการตรวจค้นช่องเก็บสัมภาระพบกล่องกระดาษขนาดใหญ่จำนวน10กล่องข้างกล่องมีตัวอักษรเวียดนามบรรจุแมสหรือหน้ากากอนามัยเมืองกำเนิดอยู่ที่ประเทศเวียดนามจำนวน 24,000 ชิ้นมูลค่า 120,000 บาทสอบถามคนขับใครเป็นเจ้าของกล่องคนขับบอกไม่ทราบมีชายนำมาจ้างให้ไปส่งที่ขนส่งผู้โดยสารเมืองมุกดาหารแล้วจะมีคนมารับเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ตรวจยึดปล่อยให้รถขนมาที่ขนส่งผู้โดยสารแต่ก็ไม่มีใครมารับเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจยึดส่งด่านศุลกากรมุกดาหารเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อมาเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานายพร้อมชายสิทธิ์วงศ์ณอยุธยานายด่านศุลกากรมุกดาหารได้รับแจ้งจากสายลับอีกว่ามีกลุ่มนายทุนค้าแมสหน้ากากอนามัยกลุ่มนี้ก็เปลี่ยนแผนไม่ลักลอบส่งทางรถเปลี่ยนมาลักลอบขนส่งทางเรือข้ามโขงมาขึ้นตามแนวชายแดนแล้วใช้รถยนต์มาขนส่งอยู่ที่ขนส่งโดยผู้โดยสารเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบในบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารพบกล่องกระดาษขนาดใหญ่จำนวน 13 กล่องบรรจุแมสหน้ากากอนามัยจำนวน 32,500 ชิ้นเตรียมที่จะรอนำขึ้นรถโดยสารไปยังกรุงเทพมหานครสอบถามพนักงานบริษัทไม่มีผู้ใดแสดงตัวเป็นเจ้าของเป็นเพียงของฝากส่งไปกับรถโดยสารและจะมีผู้มารับปลายทางเจ้าที่จึงได้ร่วมกันตรวจยึดดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ร้อยตำรวจเอกอเนกสินมั่นรองสารวัตรสอบสวนสภ.ราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิต1รายบริเวณถนนสาย 3340 สามแยกหนองปลาตะเพียนกกสับนอกหมู่ที่ 7 ตำบลเมืองใหม่อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากรับแจ้งจึงได้ประสานหน่วยกู้ภัยพนมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า TTX สีดำหมายเลขทะเบียน 1กกง2260 ฉะเชิงเทราล้มอยู่บนถนนตรวจสอบห่างจากรถประมาณ 5 เมตรพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในร่องคูข้างทางทราบชื่อต่อมาคือนายอัครเดชสัตตรัตน์นำพรอายุ 36 ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 90 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองไผ่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม จากการเปิดเผยของร้อยตำรวจเอกอเนกสินมั่นรองสารวัตรสอบสวนสภ.ราชสารจากเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าจะมาจากที่ผู้ตายนั้นขับรถมาด้วยความเร็วจากปากทางหนองปลาตะเพียนมุ่งหน้าไปทางวัดกกสับใน พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งผู้ตายไม่สามารถลดความเร็วได้ทันจึงได้หลุดโค้งไปชนกับขอบเหล็กข้างทาง และตัวกระเด็นไปฟาดกับเสาป้ายข้างทางอย่างจังส่งผลให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีแต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้มีการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนเพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หลายภาคส่วนตื่นตัวในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวโดยเฉพาะบรรดาห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าที่นับเป็นพื้นที่สาธารณะที่มีผู้คนหมุนเวียนเข้าออกในแต่ละวันจำนวนมากจึงจำเป็นต้องมีมาตรการในการคัดกรองเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าโดยที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ได้มีมาตรการในการตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าออกของห้างทุกจุด นอกจากการตรวจสอบสัมภาระก่อนเข้าห้างอยู่ก็ได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมสแกน จะต้องไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียส รวมถึงติดตั้งเจลล้างมือแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวบริเวณจุดต่างๆของห้างนอกจากนี้ในช่วงเวลาที่ห้างปิดทำการจะได้มีการระดมเจ้าที่ทำความสะอาดพื้นที่ทั่วทั้งห้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อในลิฟต์ราวบันไดที่จับประตูและจุดสัมผัสต่างๆของห้างรวมทั้งตรวจตราสบู่และกระดาษชำระสำหรับล้างมือในทุกห้องน้ำให้มีเพียงพอและติดตั้งป้ายข้อความประชาสัมพันธ์หน้าร้านค้าต่างๆเพื่อแนะนำการปฏิบัติที่ถูกต้องทางนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาใช้บริการ ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานายธีระพรชูตรงนายอำเภอบางปะกงเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยการกุศลเพื่อหารายได้ใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในพื้นที่อำเภอบางปะกงเนื่องในวันสตรีสากลโดยมีนางสุรวดีเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดฉะเชิงเทรา นางอัตยาพรชูตรง นายกกิ่งกาชาดอำเภอบางปะกง นางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญา ผู้บริหารโครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และกลุ่มสตรีอำเภอบางปะกงเข้าร่วมกิจกรรม นางบุญรอดจอกแก้ว ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบางปะกงกล่าวว่า การจัดงานวันสตรีสากลมีวัตถุประสงค์ เพื่อจัดหารายได้สมทบการดำเนินงาน พัฒนาสตรี เด็กและเยาวชน และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอบางปะกง และร่วมกันสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการอนุรักษ์ ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทย ศิลปะอันล้ำค่าของชาติให้ดำรงอยู่ ปรากฏเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย รวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้เกิดกระแสความนิยม การแต่งกายผ้าไทย แก่ประชาชนทั่วประเทศ โดยเน้นในกลุ่มข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ ให้ใช้ผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง เป็นการสืบสานอนุรักษ์ผ้าท้องถิ่นไทย ให้คงคู่อยู่ในแผ่นดินสืบไป ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้นกับกลุ่มสตรีในท้องถิ่นอีกด้วย ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่เกิดขึ้นที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเรา ลงพื้นที่ทำข่าวนำข่าวสารต่างๆนะครับมานำเสนอต่อคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับผ่านทาง 4 ช่องทางหลักคือทางเว็บไซต์นะครับสยามโฟกัสไทม์ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์แฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ครับและอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์เช่นกันฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราครับและวันนี้คุณผู้ชมที่สำคัญคือต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่คุณผู้ชมนี่เลยดรีมเวิลด์นะฮะตอนนี้ที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำสถานที่สวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมแวะเวียนผ่านมาก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมกันได้สวยงามมากๆเลยทีเดียวครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ